ก็สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาข้อสอบพื้นที่แรเงามาฝากกันสักนิดหนึ่งอ่ะมาดูกัน โจทย์บอกว่าครึ่งวงกลมครับ2วงอันนี้ก็คือครึ่งวงกลมเนาะวงใหญ่ แล้วก็วงเล็กโอเค ซ้อนทับกัน ถ้าคอร์ดของครึ่งวงกลมใหญ่ที่ขนานกับเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือตรงนี้ถูกปะคอร์ดก็คือตรงนี้ โอเคไหมนี่ก็คือครึ่งวงกลมถูกไหม แล้วก็คือคอร์ดขนานกัน เป็นไงนะขนานกับเส้นผ่าศูนย์กลางและสัมผัสกับครึ่งวงกลมเล็กมีความยาว36อ๋อเข้าไปสัมผัสกันตรงเนี้ยไอ้เส้นเนี้ยมีความยาว36เนาะ ถามว่าแล้วพื้นที่แรเงาตัวนี้คือเท่าไหร่ น่าสนใจไหม ค่อนข้างน่าสนใจนะแล้วทำไงต่อ เราก็บอกว่าอ๋อหัวใจของวงกลมต้องมีอะไรนะถ้าวงกลมใหญ่คือตัวนี้ปื๊ดลากมา ต้องมีจุดศูนย์กลางถูกปะ กับรัศมีนี่รัศมี โอเค เราก็จุดไปสักจุดหนึ่ง พี่เบิร์ดจุดไปครับ เราได้อะไรนะเราได้อะไรนะสมมุติว่าทวนเนาะทวน เราบอกว่าเรามีวงกลม เรามีจุดศูนย์กลางถ้ามีคอร์ดปุ๊บ ลากไปต้องเป็นไงครับลากจากจุดศูนย์กลางไปต้อง ตั้งฉากแล้วก็จะแบ่งครึ่งโอเคไหมพี่ก็ลากไปเลยครับตั้งฉากแล้วก็จะแบ่งครึ่ง ดูนะ ขอลากให้มันไม่ไปทับไปตรงนี้นิดนึง ปุ๊บมันไม่จำเป็นจะต้องไปแตะตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ลากไปตั้งฉากตรงนี้แล้วก็จะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งเส้นนี้กับเส้นนี้ ทั้งเส้นเนี่ยยาว36แสดงว่าตัวนี้ก็คือ18โอเคป่ะ เคลียร์เนาะ แล้วตัวนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็คืออะไรนี่ ปุ๊บเป็น R ตัวนี้ก็จะต้องเป็น R ด้วยเห็นป่ะโอเคป่ะ R ตัวนี้ของวงใหญ่ก็เป็น R ใหญ่ ตัวนี้เป็นอะไรครับปึ๊บปึ๊บเท่ากันของ R เล็กไงก็จะต้องเป็น R เล็กนั่นเอง จบปะ จบแล้ว น้องบอกว่าอ้าวพี่อะไรจบนี่ไงเราต้องดูก่อนพื้นที่แรเงาตรงนี้คืออะไร พื้นที่แรเงาถ้าพี่บอกว่ามันคือตรงนี้ไหมดูนะดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บตัวนี้ต่อรูปมามันคืออะไรครับ ไอ้ตัวนี้มันคือครึ่งวงกลมถูกป่ะก็คือวงกลมรูปใหญ่ ลบวงกลมรูปเล็กมันก็คือได้พื้นที่แรเงามันก็คือพื้นที่วงแหวนนั่นเองโอเคเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าอ๋อแรเงา แรเงาเนี่ยมันคือครึ่งหนึ่งถูกป่ะของอะไรนะวงใหญ่ลบวงเล็กก็คือพาย r กำลังสองลบพาย r กำลังสองถูกป่ะอันนี้ขอเขียนเต็มๆก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าน้องรู้พื้นที่วงแหวนน้องก็คือแค่ดึงพายออกมานั่นเองไม่มีอะไร เห็นป่ะมันจะเป็นแบบนี้ r กำลังสองแล้วก็ลบ r กำลังสองแค่นี้เอง โอเคไหม แล้วก็เราได้อะไรจากพีทาโกรัสครับเนี่ยก็สบายเบสิกโมหมูโอเคป่ะตรงข้ามมุมฉากเราก็จะได้เป็น r กำลังสองใหญ่ เท่ากับ r กำลังสองเล็กแล้วก็บวก18กำลังสอง โอเคไหมโอเคไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับ r กำลังสองลบ r กำลังสองเท่ากับ18กำลังสองนี่ไงจบแล้ว เราก็แค่เอา18กำลังสองนี้เข้าไปแทน เราก็จะได้1ส่วน2พาย18กำลังสองก็คือ18แล้วก็คูณ18โอเคพี่ก็ตัดสักทีหนึ่งเป็น9พาย9 8 72ถูกปะมี2ลงท้ายตัวเดียวไม่ต้องคิดแล้วบ้าง ก็จะได้เป็น16 162พายนั่นเอง โอเคเนาะก็สบายๆตอบข้อคอควาย อันนี้เป็นการหาพื้นที่แรเงาครับผมก็ไม่ยากอะไรนั่นเองโอเคคลิปนี้ก็เอาข้อสอบมาแบ่งปันกันประมาณนี้แล้วกันเอาไปฝึกฝนได้เลยใครที่เตรียมตัวสอบใครที่สนใจอยากติวเข้มก็ inbox เข้ามาแล้วกันโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ